สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เอาเลขเด่นเลขมงคลนะคะ เลขมงคลงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เอาเลขเด่นเลขมงคลมาให้ท่านพิจารณาเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ เลขเด่นเลขมงคล งวดนี้ เด่นแปด แล้วก็เจ็ดนะคะแปดแล้วก็เจ็ด แอดคิดว่าสองตัวนี้ต้องเข้านะคะ เข้า เด่นเจ็ดนี่แอดคิดว่า จะลงล่างหรือไม่เนาะ โดยเฉพาะเลขเจ็ดสี่เนาะ เจ็ดสี่จะจะเข้าหรือไม่เนาะ งวดที่แล้ว งวดที่แล้วเขาเด่นแปดกับหกไม่เข้า งวดนี้เด่นแปดกับเจ็ด ต้องเข้านะคะ เขาส่วนมากเขาจะไม่ค่อยเว้นเนาะ ถ้าเว้นก็เว้นงวดนึงแล้วก็ ก็จะเข้า เลขเด่นเลขมงคลงวด นี้เอามาให้ท่านพิจารณาก็คือเลข อาจารย์พลอยไหมนะคะ ดึงเจ็ด ดึงเจ็ดมานะคะ ดึงเจ็ดมาอาจารย์พลอยไหม อาจารย์พลอยไหมดึงเจ็ด แล้วก็สองมา ส่วนเลขสองตัว ดึงแปดแล้วก็สี่มานะคะ นี่ สองตัว มาแปดกับสี่ มาดู ฟ้าใหม่ใจบุญนะคะ ฟ้าใหม่ใจบุญ เลขฟ้าใหม่ใจบุญนี้ มาสี่งวดที่แล้วมาเก้าเนาะออกเจ็ดเก้า ฟ้าใหม่ใจบุญ งวดที่แล้ว งวดที่แล้วมาเก้านะ ออกเจ็ดเก้าเนาะ งวดนี้มาสี่แอดคิดว่าต้องเป็นสี่เจ็ดแน่นอนงวดนี้ สี่เจ็ด ดาบแม้น มาแปดนะคะมาแปด อาจารย์อพศ ช่างทอง มาสาม อาจารย์ศรีไพรมาสี่ อาจารย์ศรีสุขดึงสามกับเจ็ดมานะคะดึงสามกับเจ็ดมา นี่ เจาะเวลาหาตัวเลขนะคะ หาตัวเลข เจาะเวลาหาตัวเลข สามกับเจ็ด แต่ว่าแอดนี่ชอบเลขสามมากกว่าเลขเจ็ดเนาะสามเจ็ด งวดที่แล้วเข้ามา มาเด่นเก้าเนาะงวดนี้เขาเด่นสามกับเจ็ด ตัวเด่นเข้ามา มา มาอยู่นะคะ เข้าอยู่ เนาะ ตัวเด่นเข้านะคะ ตัวเด่นเข้า มาดูเลข เลขสามเหลี่ยมก็เด่นเจ็ดนะคะ งวดนี้ นี่เด่นเจ็ดนะคะ เจ็ดเก้า น่าจะมาตั้งแต่งวดที่แล้วเนาะ อาจารย์ศรีตะลุงเด่นสามนะคะ แต่ว่าแอดชอบเลขสี่เจ็ด ชอบเลขสี่เจ็ดนะคะ เรามาดูปกหนังสือของ สำนักนี้นะคะ สมหวัง สี่ สาม รวยสักที ห้าแปด ล็อกสำเร็จสี่ห้า ผังเลขล็อก เก้ากับแปด มาคนละตัว แต่ละสำนักเนาะมาคนละตัวเลย แต่ว่าแอดก็ชอบเลขเจ็ดเนาะ วันนี้เจ็ดจะเข้าหรือไม่สองตัวมาเจ็ดกับเก้ามาตัวใดตัวหนึ่ง วันนี้เลขจะมีเจ็ดหรือไม่ เพราะว่าเจาะเวลาหาตัวเลขเขาก็มาสามเจ็ดเนาะ มาสามเจ็ด เลขสามเหลี่ยมก็มา เจ็ดเช่นกันนะคะเจ็ดห้าเก้า ถ้ามาเจ็ดก็ตัวนี้ ดึงเจ็ดมานะคะ ดึงเจ็ดมานะคะ ดึงเจ็ดมา งวดที่แล้วอาจารย์ศรีตะลุงเข้านะคะ <coughs> อาจารย์สาธิตก็ งวดที่แล้วของเขาก็ดึงเจ็ดเนาะออกเจ็ดเก้าแต่ว่าเขามาเจ็ดแปด ตัวจับคู่ไม่เข้าเหมือนเดิม มาดูเลขมงคลนะคะ เลขมงคลงวดที่แล้ว เข้าเลขล่างนะคะ เด่นสองกับแปด บนก็มาเจ็ด แอดชอบเอาตัวนี้มาพิจารณานะก็คือเลขมงคลนะคะ เด่นเจ็ดล่างเด่นสอง เข้าทั้งสองนะคะ อันนี้งวดที่แล้วเนาะ ก็มาให้ท่านพิจารณางวดนี้นะคะ เลขมงคล เอามาให้ท่านพิจารณาเลขมงคลนะคะ เลขมงคลงวดนี้ นี่แอดชอบเลขเจ็ดก็มาเม้มไว้ที่เลขเจ็ดนะคะ ส่วนบนนั้นหกแปด ไม่แน่เนาะอาจจะเข้าทั้งสองตัวหกเจ็ดหกแปดเนาะ อาจารย์ทวีชัยก็มาเจ็ดเช่นกันนะคะ มีแต่เลิกเหนือนี้มาหนึ่งสามเจ็ด ดึงหนึ่งเจ็ดมา เม็ดเดียวก็คือ หนึ่งหรือเจ็ด นี่แอดชอบเจ็ดนะคะ โดยเฉพาะเลขสี่เจ็ดเนาะแต่ว่าอันนี้เข้ามาเจ็ดสี่ สี่เจ็ดเจ็ดสี่นะคะ ท่านชอบด้วย หรือไม่ ส่วนมากเขาจะเด่นเจ็ดสี่นะคะ เลขมงคล นี่ ทุกหน้าเขาจะมีเจ็ดมานะคะ สี่เจ็ดตรงนี้นะคะ เอาไปพิจารณาดูนะคะ นี่อันนี้เขาก็ดึงเจ็ดสี่มา หรืองวดนี้ สี่เจ็ดจะเข้า มาดูเลขติดโทโบนะคะ เลขติดโทโบ ท่านลองเอาไปพิจารณานะคะ เลขติดโทโบ เลขติดเทอร์โบนั้นมา ชอบหน้านี้นะ ถ้าเป็นเลขติดเทอร์โบ ชอบตรงนี้นะคะ อาจจะเป็นเจ็ดสองแปดสองเก้าสองก็ได้นะคะ เพราะว่าเลขติดเทอร์โบนั้นเขาเด่นเจ็ดกับแปด อาจารย์เรืองชัยเด่นสามนะคะ เม็ดเดียวหก เลขเขา เด่นเจ็ดกับแปดเนาะ แต่ว่าแอดไปชอบเลขเจ็ดมาชอบเลขเจ็ดนะคะ จะเป็นสี่เจ็ดหรือไม่ อันนี้ก็ดึงเจ็ดมา นี่แปดเจ็ดสี่ สี่เจ็ด ถ้ามาเจ็ดก็มี เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดเจ็ด แล้วก็ เจ็ดแปดนะคะ เต็งเจ็ด แอดมาวงไว้ที่เจ็ดสี่นะคะ เต็งเจ็ด อืม เลขงวดนี้เจ็ด จะเข้าหรือไม่เนาะ แต่ว่าเลขหน้าปกเจ็ดแปดแปดเจ็ดนะคะ เลขหน้าปก แปดเจ็ด เจาะใจลุงหวังเจ็ดสาม แอดมาชอบเจ็ดสี่สี่เจ็ดเนาะ ก็เลยมาวงไว้ที่เจ็ดสี่สี่เจ็ด ส่วนมากเอ่อเลขมงคลนั้นเขาจะเด่นเจ็ดนะคะ เอาตัวไหนมา ประกอบนะคะ เอาตัวไหนมาใส่ โดยเฉพาะเลขเจ็ด เราจะเอาตัวไหนมาใส่คะ <coughs> ใส่เลขเจ็ดนั้นก็คือเอาสี่มาใส่ ถ้าเอาสี่มาใส่ก็จะตกเป็นเลขของ ติ๊กฮีโร่เนาะ เข้ามา เข้ามาสี่เจ็ดเนาะ งวดที่แล้วของเขาเข้านะคะ เข้าห้า เข้า เข้าเจ็ดเก้าเนาะ งวดที่แล้ว มางวดนี้ ถ้าสมมุติว่าท่าน เอาตัวนี้ไปพิจารณาเนาะ เลขบนนะคะ เลขบนโดยเฉพาะเลข นี่ค่ะ สี่เจ็ดนะคะ นี่ นี่มาตรงกันนะคะ เลขเจ็ดนะคะ โดยเฉพาะเลขสี่เจ็ดเจ็ดสี่เนาะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ท่านกดไลค์กดติดตามก็ขอให้ท่านจง มีโชคลาภลอยนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวแอดจะเอาเลขมงคลให้ท่านพิจารณานะคะ เพราะว่าหน้านี้มันเข้าเนาะ ก็อยากให้ท่านเอาไป พิจารณานะ เผื่อท่านจะมีโชคเนาะ เลขล่างเขาเด่นเจ็ดจริงๆ มาเจ็ด ส่วนบนนั้นหกกับแปด